ซึ่งเอาตัวอย่างของพระวังคีสะ เพราะฉะนั้นภิกษุบรรเทาราคะที่เกิดขึ้นด้วยอสุภมนสิการแล้วก็จะพึงทำอินทรีย์สังวรศีลให้ถึงพร้อมได้ ก็คือถ้าหากว่ามันละเมิดไปแล้วล่ะทำยังไงคือคิดเป็นบาปไปแล้วทำไงอ่ะ ท่านก็บอกว่า เจริญอสุภะนะมนสิการในอสุภะแล้วก็ตั้งอินทรีย์สังวรใหม่อินทรีย์สังวรก็จะบริบูรณ์ได้ ซึ่งคำว่าทำให้ถึงพร้อมฎีกาท่านอธิบายว่าคือจะพึงทำให้ถึงพร้อมได้ด้วย ความหมดจดเพราะการตั้งใจไว้ว่าณปุเนวังกริสันติแปลว่า เราจะไม่กระทำอย่างนี้อีกเนี่ยนะสมมติว่าเห็นแล้วจิตเป็นไปกับโลภะจิตเป็นไปกับโทสะเป็นต้นอธิษฐานเลยว่า จะไม่คิดแบบนี้อีก ใหม่ๆมันก็ทำยากเหมือนกันนะแต่ถ้าสมทานแบบนี้เข้าสักร้อยครั้งเนี่ยนะเป็นร้อยเป็นพันครั้งต่อไปแล้วก็ จิตมันก็ว่ามันก็ว่าง่ายเหมือนกันนะแต่ต้องบ่อยๆหน่อยแค่นั้นแหละ เหมือนอย่างพระวังคีสะเถระผู้บวชได้ไม่นานยังอินทรีย์สังวรให้ถึงพร้อมได้ฉะนั้นเนี่ยนะยกตัวอย่างองค์นี้ที่ท่านเผลอ ไปปล่อยจิตให้เป็นบาปเสร็จแล้วก็มาสังวรใหม่ก็สำเร็จเหมือนกัน มีเรื่องเล่าว่าเมื่อพระเถระบวชแล้วได้ไม่นานคือบวชใหม่นะเที่ยวไปบิณฑบาต ไปพบหญิงคนหนึ่งเข้าราคะก็เกิดขึ้น เพราะเหตุนั้นจึงบอกกับพระอานนทเถระว่า ข้าแต่ท่านพระโคตมโคต ข้าพเจ้าถูกกามราคะแผดเผาไฟคือราคะเผาแล้ว จิตของข้าพเจ้าเร่าร้อนอยู่ สาธุขอร้องขอร้อง สาธุนี่มีความหมายว่าขอร้อง เพื่ออนุเคราะห์ข้าพเจ้าขอท่านจง บอกอุบายดับความเร่าร้อนด้วยเถิด นะราคะที่เกิดขึ้นในจิตครั้งนี้เนี่ยมันเร่าร้อนก็ว่างั้น นะบางองค์เนี่ย ยังนึกในคาถาธรรมบทอ่ะ คาถาธรรมบทกล่าวถึงเรื่องนางสิริมา มีภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยไปเพื่อที่จะไปบิณฑบาตบ้านนางสิริมาเลยไปไปดูแล้วก็ กลับมาถึงวัดเนี่ยฉันข้าวไม่ได้เลย นะฉันข้าวไม่ลงเลยต้องเอาทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ นอนซมอย่างเดียวเจ็ดวันอ่ะ ข้าวนี่บูดอยู่ในบาตรหมดใครไปพูดอะไรก็ไม่ฟังสักอย่าง บางคนก็ต้องขนาดนั้นแหละมา คือไอ้กิเลสบางอย่างเนี่ยนะพอมันเกิดขึ้นมันก็เร่าร้อนจริงๆ ทีนี้ท่านพระอานนทเถระจึงบอกท่านว่า จิตของท่านเร่าร้อนเพราะความแสไปผิดแห่งสัญญา ท่านแสไปผิดเองว่างั้นเถอะ ซึ่งอธิบายว่าที่เป็นไปว่างามในสิ่งที่ไม่งามเพราะสัญญาวิปลาสเป็นเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าสัญญาวิปลาสนะ ขอท่านจงเว้นสุภานิมิต ที่ประกอบกับราคะนั้นเสีย เว้นนะคือให้คัดก่อนขั้นแรกก่อนเปลี่ยนอารมณ์ก่อนนะเว้นหลีกซะ จงอบรมจิตให้มีอารมณ์เป็นหนึ่งตั้งมั่นดีด้วยอสุภะเสร็จแล้วก็มาเจริญสมถะเจริญกายคตาสตินะ จงพิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายโดยความเป็นอื่นโดยความเป็นทุกข์และโดยความเป็นสภาพมิใช่ตัวตน คือเว้นจากอัตตาเนี่ยนะจงยังราคะใหญ่ให้ดับเสียอย่าเป็นผู้เร่าร้อนอยู่บ่อยๆเลยอย่าให้ราคะเกิดขึ้นเร่าร้อนแบบนี้แล้วก็พาปฏิสนธินำเกิดอีกบ่อยๆเลยเหมือนกันฉะนั้นข้อความตรงนี้เนี่ยนะศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์แล้ว ยกตัวอย่างที่ว่าจิตของท่านเร่าร้อนเพราะความแสไปผิดแห่งสัญญาขอท่านจงเว้นสุภานิมิตที่ประกอบกับราคะเสียอันนี้เป็นกุศลศีลเป็นอธิศีลสิกขา จงอบรมจิต ให้มีอารมณ์เป็นหนึ่งตั้งมั่นดี ด้วยอสุภะ อันนี้เป็น สมถกรรมฐาน จงพิจารณาเห็นสังขารทั้งหลายโดยความเป็นอื่นโดยความเป็นอื่นก็คือไม่ฟังโดยความเป็นทุกข์ก็เพราะว่าถูกความเกิดถูกความดับเบียดเบียนบีบคั้นเหตุเพราะว่าสิ่งที่เป็นทุกข์เพราะเขาไม่เที่ยงนะ แล้วก็โดยสภาพเป็นของมิใช่อัตตาอันนี้เป็น วิปัสสนา จงยังราคะใหญ่ให้ดับเสียด้วย อรหัตตมรรค นะ อย่าเป็นผู้เร่าร้อนอยู่บ่อยๆเลยอันคาถานี้ก็รวมเบ็ดเสร็จโน่นน่ะอรหันต์นั่นน่ะ พระเถระบรรเทาราคะได้แล้วจึงเที่ยวไปบิณฑบาตอันนี้สอนระหว่างบิณฑบาตนั่นแหละบิณฑบาตโยมเข้ามาใส่บาตรทำใจไม่ได้เลยคันนี้โอ้โหต้องขอ ขอให้แสดงธรรมให้หน่อยเถอะงั้นบิณฑบาตไม่สุดสายแน่งั้น นะบางองค์เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆนะถ้าอยู่ในแวดวงของคนหนุ่มๆเป็นอย่างนั้น บางคนเนี่ยโอ้ยมันเร่าร้อนอะไรขนาดนั้น